อ่ะเห็นไหมความรู้สึกที่ได้มาร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็วันนี้ก็สนุกดีครับ เพราะว่าจริงๆก็ ไม่ค่อยได้ออกมาเจอพบปะผู้คนสักเท่าไหร่ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ได้มาเจอน้องๆจริงๆนี่เพิ่งมางานกับเนเน่มาจากช่วงเหมือนกัน
เออ
แล้วก็ตรงมาตรงนี้เลยมาด้วยกัน
โอเคแล้วเป็นไงได้มาแบบ ไม่มาเห็นสีสันได้มาเห็นน้องๆได้มาเจอแฟนๆอะไรอย่างงี้ไหม
ก็สนุกดีครับผมวันนี้ก็ เป็นอะไรที่ เพิ่มสีสันให้กับชีวิต แล้วก็ทำให้วันนี้เนี่ยคือได้มาเจอ อะไรแปลกใหม่ด้วยนะครับผมก็สนุกดีครับได้ดูคอนเสิร์ตด้วยได้
นี่ อ่า เออ
เอาจริงๆได้ดูเนเน่เนี่ยร้องเพลงบนเวทีแบบสดๆครั้งแรกต่อหน้าเลย
โอเค โอเคฝากงานวันนี้หน่อยครับไหมถ้าใครอยากจะมาดูงานแบบนี้เนาะฝากงานวันนี้หน่อย
ฝากงาน
ฝากงานวันนี้หน่อย
ฝากงานฝากงาน
มาดูโดม
อ๋อ
มาดูโดม
เออถ้าใครอยากมาเดินดูโดม
อ๋อโอเค ถ้าใครแวะมาที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับผมอย่าลืมแวะมาที่โดม PEPSI นะครับผมข้างในคือสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็ มีความล้ำสมัยมากๆเลยครับผม
อ่ะเริ่มเลย อ่ะอักษรย่อบอ
อักษรย่อบอก
อักษรย่อบอ
บกเหรอ
บก
บก
บิวกิ้นอ่ะ
ต้องเป็นบกเหรอ
คือจริงๆเรื่องมันเกิดเมื่อปีที่แล้วที่ผมไปเล่น MV ให้พีพีครับผมแล้วผมก็ยุติความสัมพันธ์กับพีพีเรียบร้อยแล้ว
อ่ะ
แล้วก็เลยได้บิลกินมาดามใจ
อ่า
ครับผมจีบบิลกินครับ
เออ เรื่องมันคือเรื่องจริง
บิลกิน บอกแล้วว่าอย่าไม่เชื่อ
เออ อย่าอะไรของพี่บอกว่าเป็นรักสามเศร้าไปแล้วนะตอนเนี้ย
รักสามเศร้ารักสามเศร้าระหว่างพีบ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 ี
เออ มีพีพี
บีบีบี
มีพีพีมีไหมมีบิวกิ้น
ไม่ใช่บีบี
เออ
พีพีและบิลกินและไมค์
เออแล้วสรุป
สามคนเป็นรักสามเศร้า
เออแล้วไม้เลือกใครสรุป
ครับผม เลือกไม่ได้เลยอ่ะ พีพีก็น่ารักบิลกินก็หล่อไม่รู้จะทำยังไง
เออ
อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน
ไว้
ไม่ใช่แล้วพี่
เออไม่ใช่ละที่
ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยแล้วไปเรื่อยไปเรื่อย
พูดมาคือไม่ใช่
ขออนุญาตถาม จากกระแสข่าวที่มันออกมาคนโยงไปที่น้องเบกกี้
คืออันนี้เอาจริงๆคือไม้อะเห็นข่าวแล้วแล้วก็ คือส่วนตัวเนี่ยรู้จักกับตัวน้องเขาเนาะแล้วก็เคยเจอกันบ้างเป็นบางครั้งบางคราวแล้วก็ เอาตรงๆผมอะงงแล้วก็แปลกใจมากกับตัวข่าวที่เกิดขึ้นเพราะว่าจริงๆมันเกิดขึ้นจากแค่ คอมเมนต์แค่อันเดียวที่ไม่มีมูลแล้วก็ไม่มีข้อมูลอะไรเลย
ไม่ได้ยิน
ซึ่งผมรู้สึกว่าการที่ เขามาโพสต์คอมเมนต์อะไรแบบนี้เนี่ย มันทำให้ตัวน้องเนี่ยเสียหายด้วยแล้วก็ มันเป็นอะไรที่เป็นข้อมูลที่มันไม่มีมูลเนาะซึ่งผมรู้สึกว่าเวลาเราโพสต์อะไรเนี่ยในโซเชียลมีเดียเนี่ยมันไปเอฟเฟกคนอื่นหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะต้องที่จะระวังนิดนึงในการที่จะคอมเมนต์อะไรบางอย่าง
คือพอมีข่าวเราได้คุยกับอีกฝั่งไหมคะว่าเออมันเป็นยังไง
พอมีข่าวก็มีบอกน้องว่าเฮ้ยมันมีข่าวนะคือแน่นอนอยู่แล้วคือเราก็ต้องบอกน้องว่าเฮ้ยมันมีข่าวแบบนี้ เราควรจะต้องทำยังไงอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะคือตัวน้องแบบว่าคนซีเรี รียสไหมหรือว่าตัวไม้บอกว่ายังไงบ้างอะไรเงี้ย
หมายถึงยังไงนะครับ
เรื่องข่าวคุยกัน
ที่คุยกับน้องอ่ะ
ที่คุยกับน้องเป็นยังไงบ้าง
คือเราไม่ได้คุยกันเยอะครับผมแค่บอกเฉยๆว่าเออมี
ไว้ว่ามีเรื่องนี้นะ
เรื่องนี้ขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
แล้ว
น้องเขาว่ายังไงบ้าง น้องเขาว่ายังไง
น้องเขาว่ายังไงบ้าง
ก็ตอบไปตามนั้นเลยครับ
ตอบมาจากความจริง
ตอบตามปกติถ้าถูกถามก็ตอบไปตามปกติเลยครับ ขอโทษครับ
จริงๆแล้วคือเป็นรู้จักกันได้ยังไงอะไรอย่างงี้ดีกว่าเลย
คือผมกับน้องเนี่ยเป็น friend circle เดียวกันอยู่แล้วซึ่งเรารู้จักกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เป็นเพื่อนๆในแก๊งในกลุ่ม
ใช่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 
แล้วโอเคมันจะมีโอกาสพัฒนาไหมหรือว่าโอกาสแบบผีผลักหรือเปล่า
พี่ครับคือเอาจริงๆตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยไม่ได้จีบใครโอเคนะไม่ได้จีบใครเลยแล้วก็อยากจะโฟกัสที่งานเพราะว่าปีนี้เนี่ยไม่มีทั้งงานเบื้องหน้าแล้วก็พยายามที่จะผันตัวไปทำเบื้องหลังด้วยแล้วก็ยังมีธุรกิจส่วนตัวอีกไม่ว่าจะเป็นพวกแบบคอลลาเจน หรือแบบแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองที่กำลังจะคลอดแล้วก็มีอีกหลายๆธุรกิจเลยที่กำลังคิดอยากจะทำอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ไม่อยากจะที่จะโฟกัสที่เรื่องของงานก่อน
ยืนยันว่าไม่ได้จีบน้องเขาและไม่ได้จีบใครเลย
คือตอนนี้ไม่ได้จีบใครเลยครับ โสดครับ โสดครับ
อ้าวแล้วเต้ยอ่ะ
เต้ยอ่ะเต้ย
เต้ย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 
เต้ย
เราไม่ใช่หนุ่มปริศนาของเขานะ
เออ
แล้วเต้ยมาเมื่อกี้ทำไมไม่ถามนะครับ
ถามไปแล้ว
ถามมา
ถามไปแล้วเหรอถามไปแล้วเหรอ
ไม่อยากถามไหมเนี่ย
ไม่ได้จีบเต้ยครับไม่ได้จีบเต้ยครับผมเอ๊ะคำถามคือจีบหรือไม่ได้จีบใช่ไหมไม่ได้จีบ
ไม่ได้จีบ
เออ
คือไม้อยากไปถ่ายรายการกับเต้ยไปถ่ายรายการชื่ออะไรนะ
อ่ะ
หนีตามเต้ย
อะไรตามเต้ย
หนีตามเต้ยหรือเปล่า
หนีตามเต้ย
หนีตามเต้ย
เต้ยขอโทษนะไม่ได้ไปถ่ายไม่ได้จำชื่อรายการเลย
หนีตามเต้ยเหรอ
หนีตามเต้ยถูกแล้ว คือไปเขาใหญ่อะไรเงี้ยคือเต้ยรู้สึกว่าไม้ไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกไม่ได้เจอผู้คนเท่าไหร่ เพราะว่าตอนที่เต้ยมาชวนว่าไปเขาใหญ่อะไรเงี้ยไม้ก็ถามว่าบินกี่ชั่วโมง ก็คือจำไม่ได้ไงไม่ได้ไปเขาใหญ่นานก็เลยไม่รู้ว่ามันต้องบินไปหรือมันนั่งรถไปอะไรเงี้ย ก็เลยไปแล้วก็ทีนี้เนี่ยจริงๆแล้วรูปเนี่ยที่ปิดหน้าเนี่ยคือ จริงๆมันก็แค่เหมือนกับว่าปิดหน้าเพื่อให้เดาเฉยๆว่าแขกรับเชิญรายการหนีตามเต้ยเนี่ยคือใครอะไรเงี้ย
น้ำหนักเต้ยเท่าเดิมไหม
แต่คนก็ไปเดาจากเส้นเลือดไง
อ่าใช่ไงเพราะว่าแต่
เส้นเลือด
ที่คนเขาคาดเดา อ๋อตรงนี้เอง
คนเดาจากเส้นเลือดจำได้จากเส้นเลือด
แล้วที่ตอนเต้ยขี่หลังน้ำหนักเขาเท่าเดิมตอนที่เล่นละครด้วยกันไหม
ยังไม่ได้
แต่ตอนที่เล่นละครด้วยกันเต้ยเป็นคนขี่หลังผมไม่ใช่หรอ
ตอนที่ขี่หลัง อันนี้สลับกัน
เอาสลับกันคนขี่หลัง
อ๋อมันสลับกันมันสลับกันมันเป็นคอนเซ็ปต์เนาะมันเป็นคอนเซ็ปต์
ลุ้นได้ไหมลุ้นได้ไหม
มีลุ้นไหมคนเนี้ยคนจิ้นตั้งแต่ซีรีส์
ลุ้นอะไร ผมก็บอกอยู่ว่าตอนนี้ผมไม่ได้จีบใคร
เราก็โสดเราก็โสด
เอาเหรอ
ไม่ได้จีบใครแล้วถ้ามีคนอยากจีบไหมล่ะ
เอาเป็นว่าตอนนี้ผมขอโฟกัสที่เรื่องของการทำงาน
แล้วก้อยอ่ะก้อยไปขึ้นรถกับเขาอ่ะ
ไปนะ เดี๋ยวตัวละครเยอะมากตอนเนี้ย
มันต้องทีเดียวไงมันพลาดลายเออ
เอาใคร
คือตอนนี้ตัวละคร
พีพีบิวกิ้นเดี๋ยว
คือตอนนี้ตัวละครเยอะมากเลยแบบว่าเยอะเยอะจนแบบเดี๋ยวอันนี้
ก้อยเต้ย เบกกี้เอาใคร
เอาก้อยก่อนเอาก้อยก่อนเอาก้อยก่อน
ถามถึงใคร เอาก้อยก่อนก้อยก่อนโอเค
ก้อยเอากองกลางก้อยก่อน
งงแล้วตอนนี้
ไม่ใช่สุดท้ายแล้วเหรอ
สุดท้ายแล้ว
ไม่มีเหรอ
ไม่มีแล้วพอแล้วพี่
เออเอาก้อยก่อนไปขึ้นรถกับเขา
ไปขึ้นรถกับเขาคือผมก็ไปรายการก้อยนัตตี้ดรีมทั่วไปพี่ผมก็แบบไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร
เออ
ไปเป็นแขกนี่เหรอ
เป็นแขกสรุปว่าตอนนี้โสดแล้วฮอตมาก
มันคือความฮอตเหรอเนี่ยมันคือความลำบากใจมากเลยนะ
เออมันคือความฮอตเออ
อย่างที่บอกครับ ตอนนี้ผมไม่ได้จีบใครครับผมโสดครับขอร้องครับ
รอบแล้ว
การจับคู่แบบว่า
เคมีสาธารณะเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรเคมีสัตว์เอ้าเคมีสาธารณะเหรอ
มีคนเขาบอกเราว่าอยู่กับใครก็จิ้นไปหมดเคมีสาธารณะ
เออ เข้ากันได้
หมายถึงเคมีสาธารณะ
สาธารณะใช่
สาธารณะ
มันเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหม
มันอะไรนะ
เอาจริงแล้วมันเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมเอา
เป็นเรื่องที่ดีมันเป็นเรื่องที่ดี
เรื่องดีเรื่องราวดีๆอยู่ใกล้ใครคนก็เชียร์ไปหมด
แล้ว
เป็นสิทธิ์ของทุกคนครับที่อยากจะ จิ้นกับใครอันนี้เป็นสิทธิ์ของทุกคนนะครับผมนะฮะแต่ว่าก็ขอให้ระมัดระวังด้วยนะครับผมนะฮะ
ระมัดระวังเรื่อง
ครับ
ระมัดระวังเรื่องอะไร
เรื่องหมายถึงว่าในการคอมเมนต์หรืออะไรยังไงมันทำให้ผู้อื่นเสียหายยังไงก็ฝากระวังขอให้ระวังกันด้วยนะครับผมวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
อ่ะแล้วอ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงแล้วถ้าไม้มีแฟนมันต้องเป็นยังไงอ่ะ
อะ ทำไมมีแฟนมันต้องเป็นยังไง
เออจะได้แบบว่าเอออันนี้ตัวจริงจะได้แบบว่าไม่คิดไปเอง
เออ สเปคที่แบบว่า
สเปคเรา
สเปคอ่ะไม้ไม่ต้องจีบใครตอนนี้ถ้าคนจะมาจีบไม้ดีกว่า
เออ
ถ้าคนจะมาจีบไหมมัน
เออ
นึกภาพไม่ออกเลย
เออ
คือถ้าไม่จะมีแฟนมันต้องเป็นยังไงอย่างเงี้ยหรอ ถ้าเดี๋ยวมีเดี๋ยวมันก็คงจะนึกภาพออกเองเดี๋ยวมันจะมีภาพออกมาเนาะ โอเคเนาะแต่ตอนนี้คือก็ ยังไม่มีนะครับผมยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับไมค์พิรัชต์ครับโสดอยู่ครับ
โอเคค่ะไม้ขอถามสุดท้ายนะให้กำลังใจกอล์ฟยังไงบ้างช่วงนี้พี่ชายเป็นไงบ้าง
ครับ ก็เป็นอะไร
สภาพจิตใจ
โสดโสดโสด
โสดก็โสดแล้ว
อ่ามีแฟนก็โสดแล้วเออ เข้าสู่วงการโสด
เออ
อ๋อ
อ่า
เขาโสดแล้วใช่
อ่า
เราให้กำลังใจยังไงบ้าง
ให้กำลังใจยังไงบ้าง
อ่า ยังไม่ได้ happy birthday เขาเลย
เรื่องหัวใจกอล์ฟแข็งแรงดีไหมตอนนี้เออ
คือมายุ่งมากจนแบบว่าก็ยังแทบไม่ค่อยได้คุยกับคนที่บ้านเนาะแล้วก็กับกอล์ฟเนี่ยคือ จำได้คร่าวๆว่าไป happy birthday late หนึ่งวันแล้วบอกกอล์ฟว่าเออโทษนะยังไม่ได้โพสต์รูปเลยแล้วกอล์ฟก็บอกว่า ไม่เป็นไร it's okay bro อย่างเงี้ย แล้วหลังจากนั้นก็ยังไม่ได้คุยอะไรกันมากมายเท่าไหร่กับเรื่องนี้อันเนี้ยคิดว่าฟังจากปากกอล์ฟเองดีกว่า
ตอนนี้เขาก็โอเคใช่ไหมยิ้มแย้มมีความสุข
ผมเพิ่งบอกอยู่ผมไม่ได้เจอ
ไม่ได้เจอไม่ได้เจอไม่ได้เจอ
ผมไม่ได้เจอกอล์ฟเลยแล้วก็ยังไม่ได้คุยอะไรกันอันนี้ไปถามกอล์ฟดีกว่านะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
อ่ะแค่